พบกับ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับ รถมาพร้อมกับตัวรถสีขาวสุดฮิตนะครับ ชุดแต่ง AMG Package รอบคัน ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็ก Double Spoke AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ภายในแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ หน้าจอเป็นแบบ แอล ซี ดี พร้อมระบบมัลติมีเดียแบบ MBUX รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยังมี Warranty ถึงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์น้อยสุดๆเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล ราคาพิเศษสุดที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่าครับ อย่างแรกที่เห็นก็คือตัวระบบไฟหน้าของเขานะครับ ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ LED High Performance ซึ่งตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะให้ตัว LED Intelligent Light System แต่ตัวนี้มานะครับ ปรับลดลงมาเหลือเป็น LED High Performance ดีไซน์ไฟหน้าของเขานะครับ ถ้าจะดูการออกแบบจากภายในของโคมไฟต้องบอกเลยว่าสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็กันชนหน้าแบบ AMG ทรงใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์เนี่ยจะคล้ายๆพวกตระกูล หกสิบสาม ห้าสิบสาม นะครับ มีการดีไซน์ที่สวยงามดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้น อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือกระจังหน้าแบบ Diamond Radiator Grille นะครับ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ยจะมีการดีไซน์ใหม่ ซึ่งโดยรวมของการรุ่น Facelift เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าความคิดเห็นของผมก็คือเวลาเราขับอยู่บนถนนเนี่ยตัวรุ่น สองสองศูนย์ ดี เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเวลามองจากด้านนอกนะครับจะมีความรู้สึกว่าเล็กกว่าตัว จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี ทั้งๆที่ body มันเป็น body เดียวกันนะครับ แปลกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรไล่มาดูเลยครับตัวนี้ เพราะว่าตัวล้อนั่นเองนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาให้ AMG Multi Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ด้วยเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนะครับ ก็คือปรับมาเหลือเป็น Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่นะครับ ซึ่งจะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถเนี่ยผมลองทดลองขับแล้วดูเนี่ยนุ่มนวลนะครับ ไม่แข็งกระด้างเหมือนตัวรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเอง นี่คือข้อดีของตัวล้อแม็ก สิบเก้า นิ้วรุ่นนี้นะครับ ด้วยรูปทรงของตัว จี แอล ซี สองศูนย์ ดี Coupe ต้องบอกเลยว่ารูปทรงเขาโฉบเฉี่ยว และยังเป็นรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี ที่สามารถลุยไปได้ทุกถนน ต้องบอกเลยว่าฮิตมาก ๆ และตัวนี้รุ่น สองศูนย์ ดี รุ่น Facelift เขาก็จะตัดออปชันที่ไม่เหมาะกับบ้านเรานะครับ ก็คือตัว Sunroof นั่นเอง ตัวนี้บางคนอาจจะชอบหรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบก็ตัวนี้เขาไม่มีใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว ด้าน side running board เขาก็ยังมีให้มาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ เอส ยู วี ขึ้นลงก็สะดวกมากยิ่งขึ้น ระบบรถก็ยังให้ตัวระบบ Keyless Go มาให้อยู่เหมือนกันนะครับ จุดเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือด้านไฟท้ายของเราเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายเดี๋ยวครับแล้วตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนตัวไฟท้ายให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวโคมไฟท้ายเนี่ยก็จะคล้ายคล้ายตัวเดิมอยู่นะครับ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนลูกเล่นด้านในนะครับ มีการเล่นไฟ แอล อี ดี ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เวลาเราเปิดไฟหรี่หรือให้ไฟมันทำงานเนี่ย ตัวนี้จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม แอล อี ดี ทั้ง สอง ด้านเลยนะครับ ดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และตัวกันชนด้านหลังแบบ AMG ก็จะมีมาพร้อมกับปลายท่อคู่ พร้อม diffuser ท้ายที่เป็นสีดำ matte หรือว่าสีดำด้านนั่นเองนะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวเข้ากันอย่างดี และยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Parking Pilot ของเขานั่นเองนะครับ และตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่า สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้ารุ่นนั้นเนี่ยใช้มาเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับมีการพัฒนาเครื่องยนต์นะให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น แต่แรงม้าลดลงนะครับจากเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบจะเหลือแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าพร้อมเกียร์ระบบ ไนน์ จี Tronic แรงบิดสูงถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบ โฟร์เมติก ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับทำให้รถเนี่ยมีการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับ เวลาเราใช้ความเร็วสูงเข้าโค้งเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยดูเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเปิดฝาท้ายก็จะกดที่โลโก้ตาดาวตรงนี้ได้เลยนะครับ พื้นที่สัมภาระที่เก็บด้านหลังอาจจะน้อยกว่าตัว ห้า ประตูนิดหน่อยนะครับ แต่ผมถือว่าโอเคเลย เพราะด้วยด้านท้ายที่ยกสูงขึ้นมานะครับทำให้เวลาเรายกของขึ้นเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ความจุสัมภาระผมมองว่าใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้ถึง สาม ใบด้วยกันนะครับ หรือว่าเราจะมีตัวปิดตรงนี้ก็ได้ และตัวเบาะเนี่ยเราก็สามารถพับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่งเลย ถ้าเราขนสัมภาระที่มีลักษณะยาวเนี่ยเราสามารถขนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ และตรงนี้เราก็สามารถเอาออกได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์โดยแท้จริงนะครับ ที่เหมาะกับบ้านเรามากๆเลยนะครับ และรุ่นนี้เป็นเหมาะเราเป็นรุ่น Facelift เลขไมล์คันนี้ก็น้อยเป็นแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในนะครับต้องบอกเลยว่าจะคล้ายกับตัวเดิมเหมือนแทบจะเหมือนเลย แต่สิ่งที่ชอบมาที่เพิ่มมาอย่างแรกก็คือ หน้าจอฝั่งคนขับนะครับจากเดิมมาตรวัดเป็นเรือนไมล์นะครับตัวนี้จะมาเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ให้ดูรถมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆในตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับแล้วก็การปรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายดายเพราะเขาใช้ตัวฟังก์ชันที่เป็นภาษาไทยด้วยเข้าใจง่ายนั่นเอง และหน้าจอตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอ MBUX ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันมีได้แล้วนะครับ สามารถดูฟังก์ชันต่างๆของตัวรถได้เลย และยังพ่วงด้วยระบบทัชสกรีนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังมีระบบนำทาง Navigation ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้ Google Map ในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลย สิ่งหนึ่งที่ตัดไปนะครับของตัวมัลติมีเดียในตัวรถก็คือเครื่องเสียงที่เป็น Burmester ตัวนี้เขาตัด option ไปนะครับ แต่ก็แทนมาด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็เป็นระบบ touch screen ผมถือว่าโอเค เพราะว่าเสียง standard ของตัวรถเดิมๆ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ และตัวกล้องก็ยังให้มาเป็นแบบกล้องรอบคันอยู่ไม่ตัด option นะครับตัวนี้ และยังมีตัวระบบรักษาความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่ใส่ขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าคุ้มค่าก็คือตัวระบบ Blind Spot นั่นเองนะครับ หรือว่าเตือนจุดอับเวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับ เวลาขับรถอยู่บางทีเราเพลินๆ จะเปลี่ยนเลนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีจุดอับมีรถอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็สามารถเตือนด้วยนะครับที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวาถือว่าเป็น option ที่โอเค อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนมาในรุ่น Facelift ก็คือตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับ มีการดีไซน์ที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ใช้ระบบ Touchpad ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวการดีไซน์ของเขาผมถือว่าสวยงามนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยรุ่น Facelift เนี่ยให้ option มาเนี่ยหน้าจอ แอล ซี ดี พวงมาลัยใหม่หน้าจอใหม่ แล้วก็ Blind Spot ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ตรงกลางเขาก็จะเป็นโทนแบบ Black Piano นะครับ อันนี้อาจจะมีรอยได้ง่ายหน่อย ถ้าใครใส่นาฬิกามือซ้ายหรือว่ามีแหวนก็อาจจะมีการเกิดรอยได้ง่าย แต่ผมถือว่า มีการดีไซน์ที่หรูหรานั่นเองนะครับ เพิ่มความหรูหราให้ ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้จะไม่ใส่ wireless charger มานะครับ ตัวระบบ touchpad เดิมนะครับ จะเป็นตัวแป้นขึ้นมานะครับทำให้เวลาบางทีเราวางแขนเนี่ยมันจะค่อนข้างเกะกะนิดนึง ตัวนี้จะเป็นแบบรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงตรงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเราใช้ระบบ touch screen ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวไฟ Ambient Light เขาก็ให้มาแบบรุ่นท็อปเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบ หกสิบสี่ สี ปรับได้เนี่ยหลายอารมณ์เลย และตัว Push Start ของตัวรถเนี่ยจะไม่สามารถถอดตัวปุ่มออกได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Push Start แบบรุ่นใหม่ที่จะเป็นไฟกระพริบตามสีของเขานั่นเองนะครับ และตัวฝาท้ายก็ยังให้ฝาท้ายที่ระบบไฟฟ้ามาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองไปนั่งดูด้านหลังนะครับว่าตัว จี แอล ซี Coupe เนี่ยจะนั่งสบายไหมครับ ด้วยความที่รถเป็นทรงคูเป้นะครับทำให้เวลาขึ้นลงเนี่ยเราอาจจะต้องก้มหัวลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรามานั่งอยู่ตัวเบาะด้านท้ายจริง ๆ แล้วเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ผมสูงประมาณ ร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ legroom ก็โอเคนะครับ แล้วก็พื้นที่ headroom ก็โอเค แต่ถ้าคนสูงมากกว่านี้อาจจะดูค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยนั่งสบายนะครับ ถ้านั่งสบายๆก็คือ สี่ ที่นั่งนะครับ ตัวเบาะซ้ายขวานะครับยังมีตัวระบบ ISOFIX ก็คือสามารถรองรับตัวคาร์ซีทเด็กได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเหมาะกับรถครอบครัวจริงๆ ช่องแอร์ก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ด้านข้างทั้งซ้ายประตูซ้ายขวาก็จะมีตัวม่านนะครับ ม่านกันแดด ซึ่งซึ่งเป็นระบบ manual นะครับ ถือว่าโดยรวมนั่งสบายนะครับ แล้วก็รถปีใหม่มากนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ก็น้อยเป็นแค่ หมื่นเก้าพัน กิโล แถมยังมี warranty ถึงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาพิเศษสุดเบนเคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท จากราคาป้ายแดงนะครับ สี่ล้านสี่หมื่น ประหยัดไปเกือบล้านเลยนะครับ ต้องถือนะครับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ แถมได้ปีใหม่ สองพันยี่สิบ เลขไมล์ก็น้อยเป็นแค่ หมื่นเก้าพัน กิโล ใครหารุ่นนี้อยู่รีบเข้ามาดูเลยนะครับ มาที่เบนเคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ